มันฮักกันแฮงเด้
มากิน
ตา
บ่ได้
น้อยๆนี่เนี่ยเอาไข่ทุบหัวกันน่ะนะ
สาธุบ่อย่าแตกเด้อ
ความตาฮักความได้เรียนสาของเด็กน้อย สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel นะครับเมื่อวานเนี่ยผมไปเรียนเบิ่งคลิปเก่าๆเรียนเบิ่งสิ่งเก่าๆเรื่องเล่าเก่าๆ story ที่ลงไปใน YouTube เรื่องแฟนเพจใน
เอามากิน
TikTok ซึ่งผมลงไปหลายแพลตฟอร์มมากผมไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งคลิปบักซองโตนี่
เอามากิน
มึงมันมันเยอะมันฮักกันแฮงเด้
เอามากิน
ตา
บ่ได้
น้อยๆนี่อืมหลายคนที่ติดตาม ผมนี่จับเด็กน้อยซุมนี่ถ่ายคลิปตั้งแต่บ้าๆตัวส่ำใดว่า
น้อยครับ
ตั้งตั้งหำซ้ำบ่แข้งตอนนี้หำซ้ำโปกข้าวแล้ว นั่นวะ
ทำดักแด้
เออตอนนี้จนน้ำหนักแปดสิบโลแล้ว
ครับ
อมโอน้ำหนักจักโล
แปดสิบครับ
นี่ผมจับอมโอกับบ้าบ้าแล้วก็มีบักปึงเนาะตะกี้ที่ไอ้ถ่ายคลิปโตตั้งแต่อายุเท่าใดก่อน
ตั้งแต่ ป.สี่ ป.ห้า ครับ
เออตอนนี้อยู่มอใดล่ะบุ
ม.สี่
ผมถ่ายตั้งแต่น้อยๆตั้งแต่น้อยๆจึงผมไปเฮ็ดคลิปที่มันหยอกกันมันตาหักแหมผมคิดฮอดความเก่าความหลังแต่ว่าตอนนี้มันมึนแฮงที่ว่าเอาเอาไข่เนี่ยเนี่ยเอาไข่ทุบหัวกันน่ะนะ
สาธุบ่อย่าแตกเด้อ
อือหือแล้วก็สิมีอีกคลิปเป็นคลิปไอ้
กินเผ็ด
กินตำบักหุ่งเผ็ดๆที่มันเฮ็ดหน้าตาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออบางบางจังใดมันก็ตาหักแหมเออผมมาเห็นคลิปนี้แล้วผมผมคิดถึงแบบ บรรยากาศเก่าๆซึ่งหมู่นี้เด็กน้อยซึ่งมันผ่านมาเร็วมากเนาะแป๊บเดียวประมาณจักปีแล้ววะสี่ปีห้าปีแล้ว อืม
ประมาณนั้นครับ
อมโอนี่สิอยู่กับผมตลอดบ้าๆก็สิไปหาพ่อแหน่หาแม่แหน่แต่ก่อนเนาะแต่ว่าตอนนี้แม่เสียแล้วก็สิได้มาอยู่กับไอ้เฟิร์นกับแม่นุชแม่นบ่
แม่น แม่นครับ
อ่าผมก็ไปไปมาๆก็มาบ้านก็มาถ่ายคลิปกับบ้าๆอืมซึ่งหมู่นี้ผมจับเฮ็ดตั้งแต่น้อยๆตั้งแต่เว้าบ่เป็นตั้งแต่ว่าว่าไหวจังซี้ทุกมื้อนี้มีช่องเป็นของแล้วอมโอก้มหน้าเว้าบ่เป็นจักคำตอนนี้ก็มีช่องเป็นเจ้าของเจ้าของแล้วอือมันมีหลายคลิปเนาะครับบ่ว่าจะเป็นคลิปกินมาม่าเผ็ดอู้หลายคลิปแฮงผมไปไล่เบิ่งผมคิดฮอดแบบบรรยากาศความเป็นอีสานนะแบบเด็กน้อยแบบ อยู่กับลูกกับหลานมาตั้งแบบอู้หลายปีแฮงคิดฮอดแต่ว่าตอนนี้คือผมคิดฮอดหยังบ่ติผมคิดฮอดความตาฮักความตาฮักความได้เรียนสาของเด็กน้อยแต่ว่าตอนนี้ผมบ่ทันมันแล้วบักนี้ก็เถียงบักนี้ก็มึนมันบ่มีความตาฮักแบบนั้นแล้วแม่นบ่
ครับ
อือก็เริ่มใหญ่แล้วก็เริ่มมักสาวแล้วอันนี้ก็เติมแต่โทรศัพท์โทรหาผู้สาวบักนี้ก็ค่อยเติมแต่ออนไลน์เติมเงินให้ผู้สาวเริ่มใหญ่เริ่มมึนเริ่มเถียงแล้วคือบ่เป็นตาฮักตั้งแต่น้อยๆว่ะแต่น้อยๆมันเสียฟังผมทุกอย่างเดี๋ยวนี้จักมันสิสวนผมมื้อใดบ่ผมโอเด้อ
บ่ล่ะ
แต่ดาวมันยังยึดใส่อยู่
นั่นน่ะไม่
บ่
<laughs> ตั้งดีอีกแล้ว
อืม นี่ล่ะพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องหลายๆคนก็ติดตามเด็กน้อยสองตัวนี่มามันสิมีบักปึ้งอีกบักหนึ่งจักมันไปไสบุซุมื้อนี่บ่ค่อยเห็นเลยกลับมาบ้านก็บ่ค่อยเห็นหลายๆคนติดตามเด็กน้อยอยากให้เฮ็ดคลิปแบบเก่าๆเดี๋ยวผมสิจับมาเฮ็ดคือเก่าแต่แต่อาจสิบ่ตาฮักคือตอนเป็นเด็กน้อยเด้อครับพี่น้องแต่ว่าใหญ่ใหญ่เร็วเด็กน้อยซุมนี้ขอบคุณทุกคน เอฟ ซี ที่ให้การติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนบ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยสองตัวหรือเป็นผมเนาะครับนี่คือผมสร้าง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 มันมาก็คือจับจับมันถ่ายคลิปมาตั้งแต่น้อยๆพู้นล่ะอ่าซุมื้อนี้เขาก็มีรายได้มีหยังดูแลครอบครัวได้เนาะขอบพระคุณ
ครับผม
เอฟ ซี ทุกคนในการติดตามครับมันบ่เป็นตาฮักคือน้อยๆเว้ยหมูสูนแฮ่งใหญ่แฮ่งมึนบางหนึ่งก็ขี้กะหลืนบางหนึ่งก็ขี้เหม็น